สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ อู้ 2005โทร1 2005 1.9 มาจากไหนโต <laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะ นี่ก็มาติดตั้งวัดบูธให้เสี่ยตินครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม เดินสายไฟสายอะไรเรียบร้อยครับ นี่ครับ ติดวัดบูธให้พี่ตินครับ มาติดวัดบูธ เนี่ย อันนี้พี่ตินสั่งมาจากใน Lazada แต่ไม่แถมน็อตมาให้ครับ ผมต้องไปหาซื้อน็อตยาว ต้องไปตัดออก น็อตมันยาวเกินค่อนข้างจะอันตรายครับ อันนี้ก็เดินสายไฟอะไรเรียบร้อยให้พี่ตินเรียบร้อยครับผม นี่ครับมาเดินพี่ตินบอกว่ามาต่อวัดบูธให้หน่อย จัดไปครับ แต่บูธรถคันเนี้ย ขึ้น30 ปอนด์ครับ ผมไปลองแล้ว30 ปอนด์อู้อย่างโหดอะ แต่ตอนเวลา ใส่นี่พี่ตินถ่ายทำอยู่ครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะทุกคน ต่อให้ฟรีครับพี่ตินเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวขอว่าอย่างนั้น ไม่คิดตังค์ครับ ใจดีไหมล่ะแก้ว แต่บูทขึ้น30 ปอนด์นี่ยัง ผมว่าอันตรายหน่อยนะ แต่เราไม่ค่อยได้อัดบ่อยก็ไม่เป็นไรครับ ของผมขึ้นแค่วัดบูธของผมอะไปแมปมามันขึ้นแค่26 27ประมาณนั้นไม่ถึง30ครับคันนี้แต่ของพี่ตินเอาตอนที่ผมไปลองขึ้น30เลย อย่างก็แรงอะ โบเดิมนะครับ โอ้โหกินเตี๋ยวครับ กินข้าว อ้าว วัยรุ่นตำหมอยมาจากไหนโต
โ
ฮะ
สวัสดีครับ
วัยรุ่นตำหมอยมาจากไหน
ผมผ่านมาพอดีครับตะกี้
โอ
ผมก็เลย้จอดแวะๆเซิร์ฟๆสักหน่อย
โอ้มันได้เจอหน้าวัยรุ่นตำหมอยนานครับ
นานเลย
นายโทรมาว่าจะไปร้านช่างเจได้ไปยัง
ฮะ ยังไปไม่ลืมมั้ง
เอารถไปเลยนะ
ตอน
ไปใส่ท่อ
พรุ่งใช่ใส่ท่อรถหกล้อ
ใส่ท่อยังไงโต
ไปวนใหม่
วนใหม่ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแฟด
หม้อก๋วยเตี๋ยว
ใส่แฟดไปเลยไหนๆก็ทำแล้วเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ ไม่ใส่ปลายเดิม
ใช่ไหม
ใช่ ไปวนใหม่ ให้มัน
พวกนี้ไม่ต้องให้จับ
ให้ชาวบ้านดังหน่อย
อันนี้ไปทำอะไรมามั่ง
ทำเครื่องใหม่
ทำใหม่หมดเลย
เออ ทำเครื่องใหม่
เข้าไหมอ่ะเข้าไหม
แล้วก็เปลี่ยนบูทหัวเก๋งใหม่
เข้าถ้วยก๋วยเตี๋ยวไหม
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เข้าถ้วยก๋วยเตี๋ยวไหม
เปลี่ยนโช้คใหม่แล้วก็เปลี่ยนกระบอกดำ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วจากบ้านแล้ว
เอามาจอดบ้านแล้ว
ไปไม่ลืม
ใช่ไหม
พรุ่งนี้น้องไปฉีดวัคซีนเลยไม่ได้ไป
ให้กินเสร็จก่อนขึ้นเดินเดินกลับไปทาสีก่อน
ตอนแรกว่าจะไปวันนี้แหละโทรหาช่างเจแล้วแกบอกว่าไม่ทันรถเยอะ
นอนน้อยบอก
มีเหลือง
มีเหลืองครับ
ครับ
กินมีเรื่อง
มาแต่ไหนอ่ะ
มาตามทางครับ
อืม
มันนี่มาต่อวัดบุญให้พี่ติน
อ๋อใช่ไหมต่อวัดบู สุดจัดเลยสุดจัด
นี่รถเองต้องจัดแล้ว
เอาหลังลงอีกเอาหลังลงอีก
คันไหน
รอเลยของพี่อ่ะ
อู้ เดี๋ยวค่อยๆ
ลงอีก2 นิ้วนี่
ใช่ไหม
ส่งลาบเลย
ใช่ไหม
เออ ส่งลาบเลย
อยากกินก้อยมากกว่าว่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
วัวเป็นโรค
<laughs> ลาบก็เป็นโรคเหมือนกัน
แต่ลาบมันสุกดิ
น้ำใครพี่ น้ำเนาะ
ลาบมันสุกดิสิ
ฮะ
ก้อยมันดิบดิก้อยอ่ะ
ของพี่ตินต้องไปซื้อหนังยางมาเอ้ยดาวเทียมมาคู่หนึ่ง
ไม่ถึงนะพ่อ
ดาวเทียมพอดีเลย
<laughs> หนุนนั่นเนาะใส่ดาวเทียมเลยนิ่มดีเนาะ
ทำไมเขาซื้อให้กินนะเนี่ยเขาซื้อให้กินเนี่ย
<laughs> เอาคันอื่นเขาก็ใส่กันดิ ใส่ดาวเทียมลองอ่ะ
เอามาพ่นสีดำน้อย
กันกระแทกเลยทำไมมึงเทเยอะจังเลย
เราจะไม่สี
ไม่ต้องพ่นเลย
โอ้
เอา
มันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นล็อกมันอยู่ใต้คัสซีเนาะ เอาอีหลีแล้ว
ต้องดิบ
นี่เป็นไงครับ
มันจะรูดเอายางในมาพันพันพันเสื้อเพลาอ่ะ
ไม่เป็นหนังยางไงซื้อคู่ใหม่เลย
ถ้าอยากบางๆก็เอายางในเลย
เฮ้ยยางมาบางไม่ได้หรอกมันกระแทกโพด
บางๆ
นั่งอยู่ข้างหลังได้ยินกระแทกเสียงกระแทกแบบตักตัก ถ้าลองมันจะหาย
ใช่ไหม
แจมแจม แจม
อะไรนะ ทีเด็ด ที่สี่
เองต้องจัดวัดบูธแล้ว
ของงบจาก FC หน่อยครับ
โอ้600หนึ่ง ไม่ถึงพัน ต่อให้ฟรีอะแต่
ต่อให้ฟรีเลยเหรอ
เดี๋ยวมาต่อให้
ไอ้ยะ
หรือว่าจะให้เสียตังค์ก็ได้เอา1,000ค่าช่าง เอา
เดี๋ยวลองงบก่อนลองงบก่อน ทรงลาบมันต้องกินคีน ไม่ต้องใส่อะไรหรอก
ถ้าอย่างงั้นก็ลอกฟิล์มออกว่ะ
โอ้ ตาย
อ้าวรถซิ่งเนาะ
ทีละตายเลย ฟิล์มใสมันก็มีเดี๋ยวเจ๊ ใส่ฟิล์มแบบ
มีแต่แบบกันร้อนอะ
เออ
นะเห็นไหมรถแซมอะมันต้องไปเอาขึ้นใส่กองโหลด2 นิ้วแล้วดัดแนบเนาะจะพอดี อันนี้มันขูดเองขับลำบากแน่ เอาจริงอะ ไม่งั้นถ้าเองไม่นะเองใส่สกีด้วยเนาะ
<laughs> พอดีเลยเนาะ
<laughs> เอากันสึกเนาะ
เอาวุ้นเส้น ไม่ต้องทำเยอะเด้อ อะไรเจ็บไหม ใส่พริกเดี๋ยวใส่พริกเนี่ย
กับทีมงาน
มาเดิมๆอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวครับผม
จะไปจัดรถแล้ว
หาอะไรนะพี่เพชร ไอ้ตายสิ วันนี้เพิ่งได้คลิปแรกนะทั้งวันนะ
ไม่ต้องปรุงเด้อ
ครับ
ต้มยำอ่ะ
ต้มยำครับ
โอ้ยอดเลย
ใช่ไหม
เล่นกันโอ้ย
อร่อยดิ
เอาเยอะไม่ยุ่งเลยนะ
นี่ก็มีข่าวครับ พี่ไปถามโทรศัพท์มาตัวเดียวก็ของเอง
ฮะ เท่าไหร่
มันถ้าเราจะส่งมันใช่ไหม
S21 นะ
เออ
เท่าไหร่
มันให้
แล้ว
จ่ายค่าเครื่อง21,000
อืม
แล้วก็เสียค่าเน็ต 5G นะ
อืม
ของทูมูฟอะ
อืม
5G เดือนละ1,500
อืม
5G นะ
อืม
เน็ตไม่จำกัด ความเร็วเน็ตนี่100 เมก เองว่าแรงไหม
โอ้สบายสบาย โอ้
เองว่าแรงไหม
สบายเลยเว้ย ฮะ <laughs> มีคนนวดให้เหรอ
อืม
หืม
อืม
ว้าพี่ โอ้ไปเรียนนวดมาแต่ไหนนี่
รอให้ได้ตังค์ YouTube เดือนละ300,000ก่อน
โอ้
โอ้โหนะพี่ โอ้
โอ้สบายเลยเว้ย
น้ำลาวอ่ะ
ไปเรียนนวดมาใช่ไหมนี่
ตื่นเลยไหม
ไปเรียนนวดมาไหม
จางเลย
สุดยอดเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
พี่บอยบอกว่าพี่กี้กำลังง่วงนอนแต่ซัดกาแฟอยู่ดูตอนนี้แตกแล้ว
พ่อเอง
อืม
ไม่ใส่ไหนเอาไหน นี่เหรอ นี่ไม่เอาใช่ไหม
เอาวัยรุ่นไปไหน
อืม
วัยรุ่นไปไหนเอ้ยพระเอกอะ
แซ่บหอช้อนไหม
เพลงมันก่อน
อืมอะไรพี่
เนี่ย
ช้อนเหรอ
คิดถูกไหม
วัว
สั่ง
เดี๋ยวพ่อเป่าให้ก่อน
ตักเมาเมานี่
ดูลองดูแล้ว
แซ่บป่ะ
โอเคครับพี่มีบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ